สวัสดีครับ จากร้านของเล่น ThaielectricToy.com นะครับผมพบกันอีกครั้งเป็นประจำทุกวันกับการรีวิวของเล่นหรือของตกแต่งบ้านสวยๆงามๆนะครับ วันนี้จะดูแปลกๆไปนิดนึงเพราะว่าผมไม่ได้ไปนั่งรีวิวในสตูดิโอเนาะเพราะว่าสินค้าตัวนี้มันมีขนาดค่อนข้างใหญ่ ผมไม่สามารถเอาไปนั่งรีวิวในสตูดิโอเล็กๆได้นะครับ ก็เลยเอามาวางไว้บริเวณห้องรับแขกของบ้านผมเองนะครับผมตัวเนี้ยมันก็คือเห็นอยู่แล้วมันคือบอนไซนะครับแต่ไม่ใช่บอนไซจริงนะครับเป็นบอนไซจำลองบอนไซปลอมหรือจะเรียกว่าบอนไซโมเดลก็ได้แล้วแต่คุณจะเรียกบางคนเนี่ยเขาเรียกว่าบอนไซประดิษฐ์ด้วยซ้ำนะครับผมตัวเนี้ยจะเป็นขนาดที่ใหญ่มากก็อย่างที่บอกแหละผมไม่สามารถเอาเข้าสตูดิโอได้อะสตูดิโอผมก็ว่าใหญ่แล้วนะ นี่นะครับผมให้คุณดู อย่างนี้ก่อน สวยไหม สวยมากนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูขนาดกันก่อนแล้วกันครับผมขนาดความยาวตัวเนี้ย ผมวัดจากซ้าย มาขวาตรงนี้นะครับผมด้านยาวนะครับด้านยาวจะอยู่ที่90เซนติเมตรนะครับเห็นไหม ยาวเกือบ1เมตรอะใหญ่มากนะครับผมแล้วก็สำหรับความสูงนะครับผมจะวัดจากตัว ด้านบนนี้เลยนะบนนี้เลยนะครับผม ย่อสุดนะครับ ไปจนถึงล่างสุดของกระถางนะครับขออนุญาตวัดรวมกระถางด้วยนะครับความสูงรวมกระถางนะครับอยู่ที่67เซนติเมตรนะมาดูด้านกว้างกันดูบ้างนะครับผมหมุนครับหมุน ด้านกว้างเนี่ยผมจะวัดบริเวณตรงนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นจุดที่กว้างที่สุดนะครับบริเวณด้านหน้า ตรงนี้จากตรงนี้ซ้ายนะครับมาขวานะครับ จะกว้างอยู่ที่24เซนติเมตรนะครับ ดูจากไซซิ่งเนี่ยโห ไซส์ใหญ่มากอะนะดูครับหมุนมาด้านนี้ดูบ้าง นะครับผมทีนี้เดี๋ยวผมจะแถมขนาดกระถางด้วยเพราะว่า ขนาดมันค่อนข้างใหญ่บางทีลูกค้าเวลาซื้อไปเนี่ย จุดวางสำคัญนะครับกระถางนะครับ ผมวัดจากด้านนี้นะครับมาถึงด้านนี้นะครับ ความยาวของกระถางจะอยู่ที่31เซนติเมตรนะครับผม1ฟุตอะ แล้วก็ความสูงนะครับเอาแค่นี้นะเอาแค่นี้นะ สูงอยู่ที่13เซนติเมตรนะครับผมมา แล้วก็มาดูด้านกว้างของกระถางครับ ด้านกว้างของกระถางนะครับจากตรงนี้นะครับถึงตรงนี้นะครับ อยู่ที่22เซนติเมตรนะครับผมตัวนี้ผมชั่งน้ำหนักแล้วน้ำหนักค่อนข้างเยอะมากนะครับ น้ำหนักรวมอยู่ที่7กิโลกรัมนะครับยังไม่รวม การแพ็คนะผมว่าถ้ารวมแพ็คส่งแล้วเนี่ยเกือบ10เหมือนกันตัวนี้ ต้องแพ็คดีมากอะแต่ไม่เป็นไรผมมืออาชีพอยู่แล้วครับผมเรื่องการแพ็คของขายของมาเป็น10 ปีแล้วครับไม่ต้องห่วงซื้อของกับผม ผมค่อนข้างรับประกันว่าไม่มีทางพังแน่นอนโอเคนะครับมาดูเป็นทีละจุดๆกันแล้วกันครับ เริ่มจากกระถางก่อนไหม กระถางที่ให้เนี่ยจะเป็นกระถางดินเผาแท้ๆเลยนะครับ นี่จะมีรูปทรงนี้นะครับ หมุนมาด้านนี้ก่อน ถ้าเป็นด้านนี้จะเป็นภาษาจีน ผมไม่ทราบว่ามันแปลจากอะไรนะครับ ไม่รู้ว่ามันแปลด้วยอะไร ไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไร พูดผิด นี่นะครับผม นี่ หมุนครับ หมุนรอบๆครับ กระถางเป็นกระเผาเป็นกระถางดินเผาแท้นะครับ ผมพูดผิด ครับผม ด้านนี้เป็นลายอะไรเนี่ย เป็นลายดอกหญ้ามั้ง โอเคนะครับ มา ดูจากกระถางละมาดูข้างบนกันบ้าง นี่บริเวณ ตรงนี้ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ บริเวณโคนต้น จะคลุมไปด้วยมอสเทียมนะครับ นี่นะครับ จะสักๆมือนะครับผม เป็นมอสเทียมนะ ตรงนี้จะเป็นหิน เป็นหินเทียมนะครับ หินเทียม จะไม่สามารถดึงออกมาได้นะครับ ทุกอย่างจะถูกเซตไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับ เป็นงานฝีมือนะครับ ผมลืมบอกไป เป็นงานฝีมือ เนาะไม่ใช่หลอมมาจากแท่นอย่างใดนะครับ ไม้ที่คุณเห็นเนี่ยเป็นไม้จริงนะ เป็นไม้จริง เป็นไม้จริง คือเป็นซากไม้ที่ตายแล้วแหละ แล้วก็เอามาประดิษฐ์เป็นต้นบอนไซ เทียมนั่นเอง นะครับผมให้คุณ ดูที่ตัวหินนี้ก่อน ชืบ เห็นไหม แค่หินก็คุ้มแล้ว สวย <laughs> อ่ะดูบรรยากาศใต้ต้นไม้ครับ เป็นไง นี่ อย่างที่ผมเคยบอกหลายๆคลิปนะครับ วิธีการแยกบอนไซ กับต้นไม้ในกระถางน่ะมันแยกยังไงสำหรับผมนะ ความคิดส่วนตัวของผมนะครับ ผมไม่รู้ว่าคนอื่น จะคิดยังไง แต่ส่วนตัวผมคิดอย่างนี้ ถ้าต้นไหนที่เป็นบอนไซเนี่ย มันจะต้องสามารถจินตนาการได้ว่าคุณสามารถลงไปนั่งเนี่ย ใต้ต้นโคนนี้ได้ คุณจะต้องจินตนาการได้อย่างนั้นจริง ๆนะครับ นี่เห็นไหมเนี่ยให้คุณนึกนะคุณตัวเล็กๆเนี่ย แล้วคุณมานั่งจินตนาการไงว่าคุณสามารถนั่งได้เนี่ยไอ้อย่างเงี้ยผมถือว่ามันคือบอนไซ มันคือการจำลองต้นไม้ใหญ่ให้มันเล็กลง นะครับ จนที่สามารถ จินตนาการได้ว่า ถ้าเราตัวเล็กแล้วลงไปนั่งใต้เนี้ยได้เนี่ย อันเนี้ยคือบอนไซ แต่ถ้า ต้นไม้ในกระถางไหน ที่คุณลองจินตนาการตัวเองแล้วเนี่ย แล้วลองไปนั่ง ใต้ต้นไม้นั้นน่ะ แล้วมันไม่ได้จริงๆอ่ะ อันนั้นน่ะ ผมถือว่าเป็น ต้นไม้ในกระถางปกติทั่วไปนะครับ สำหรับผมผมแยกอย่างนี้ คนอื่นไม่รู้แยกไงนะครับ โอเคนะครับ ครับ ดูรอบๆครับสำหรับต้นนี้หน้าไม้เนี่ย ผมให้หน้าไม้เนี่ยมันหันได้สองฝั่งเลยนะ คุณดูฝั่งนี้ดิ ถ้าคุณซื้อไปวางแล้ววางฝั่งเนี้ยก็สวย นะครับ อ่ะลองมาดูฝั่งนี้ครับ เป็นต้นนี้พิเศษมากนะ มันหันได้สองฝั่งเลย บางต้นเนี่ยมันหันได้แค่ฝั่งเดียวถึงจะสวย แต่ต้นเนี้ยพิเศษมากคือหันได้สองฝั่ง สำหรับผมตัวเนี้ยหน้าไม้ ผมให้สองฝั่งเลยนะครับหน้าไม้หมายความว่าฝั่งที่หันแล้วดูดีซึ่งต้นเนี้ยมันหันสองฝั่งแล้วมันดูดีทั้งคู่เลย นะ คุณสามารถซื้อไปวางได้เลย จะทิศไหนก็แล้วแต่นะครับผมตัวนี้เป็นทรงเอนชายนะครับผมแล้วก็มีแอบตกกระถางนิดๆนะตัวเนี้ย ทรงเนี้ยนะผมบอกเลยว่าคนจีนโคตรชอบอะ ไม่รู้ทำไมรู้ไหมว่าทำไมเพราะว่าคุณดูทรวดทรงองค์เอวเดีย มันจะเหมือนคนที่เขาโค้งคำนับอะครับ คนจีนเขาจะชอบซื้อไปวางไว้หน้าบ้าน นะให้เปรียบเสมือนคือมีคนต้อนรับบริเวณหน้าบ้าน เหมือนเป็นการโค้งคำนับ แขกก่อนที่จะเข้ามาในตัวบ้านเรานะครับผม สวยมากครับ นะ ดูครับ คุณดูใบคุณดูใบอ่ะดูที่ใบกันบ้าง ใบนะ ใบเป็นพุ่มแน่นเลยนะครับพุ่มแน่นพุ่มแน่น ไม่งกเลยใบที่ให้มา แน่นนะครับ แล้วก็ใบเนี่ย บริเวณใบเนี่ยนะครับผมมันจะเป็น ลวดนะครับ มันจะเป็นลวดคุณสามารถดัดมันได้เนี่ยผมให้คุณดู ขออนุญาตปรับโฟกัสครับอ่ะก็คุณแหวกๆดูเห็นไหมมันจะเป็นลวดเห็นไหมครับมันจะเป็นลวด ขยำได้เลยขยำได้เลยครับขยำได้เลย ไม่มีปัญหาอะไรทุกอย่างแข็งแรงครับ เห็นไหมขยำได้ครับขยำได้ ถ้ามันเสียทรง มันสามารถดัดคืนรูปมันได้นะครับแล้วผมจะแจ้งนิดนึงการขนส่งเนี่ยอาจจะมีการดัดบางส่วนไปนะครับเพราะว่า มันจะได้ขนส่งได้สะดวกเนาะส่วนที่อาจจะต้องดัดไปเนี่ยก็จะมีส่วนด้านหน้านี้ผมอาจจะต้องดัดขึ้นอย่างนี้นะครับอย่าตกใจนะครับมันดัดคืนรูปมันได้นะครับเห็นไหมมันเป็นลวดเนาะเพื่อความ สะดวกในการจัดส่งแล้วก็ความปลอดภัยของมันด้วยถ้าไปถ้าอย่างเงี้ยผมว่า มันไม่ค่อยปลอดภัยนะครับ แล้วก็ส่วนที่ผมอาจจะต้องดัดไปนะครับตอนส่งครับก็คือส่วนที่เป็นท้ายของมันตรงนี้นะครับอาจจะต้องดัดขึ้นอย่างนี้นะครับพูดง่ายๆเลยคือผมจะดัดโซนด้านหัวแล้วก็ด้านท้ายนะครับเพื่อจะได้ยัดลงกล่องแล้วก็แพ็คไปอย่างดีนะครับรับประกันครับผม แพ็คของมันน่าจะ หลายชิ้นอะ ไม่น่าพลาดถ้าผมพลาดก็มาเชงผมได้เลยนะครับซื้อกับคนไทยเนี่ยมันง่ายอย่างนี้แหละมันด่าง่ายดี <laughs> ด่าง่ายเค็มง่ายนะครับผม ดูครับดูครับดูครับ มาไล่ดูทีละจุดครับดูจุดครับค่อยๆปรับโฟกัส สวยมาก ต้นเนี้ยเอาจริงนะผมอยากเก็บไว้เองเลยมันเข้ากับบ้านผมไหมผมซูมดู เห็นไหม จริงๆอ่ะเริ่มแรกเดิมทีผมเป็นร้านขายของเล่นเนาะแต่ด้วยความที่ว่าผมเป็นคนรักบ้านคุณดูบ้านผมเห็นไหมผมก็แต่งพอได้อะเนาะ แล้วก็ ด้วยความที่ชอบเป็นคนแต่งบ้านก็ รักในการที่จะขายของประเภทนี้นะครับ สวยมากครับสวยมากสวยมาก ผมแนะนำอย่างหนึ่ง บางทีบอนไซพวกเนี้ย มันจะมีลูกค้า2ประเภทก็คือซื้อไปแต่งบ้านตัวเอง กับซื้อไปฝากเขา นะ ผมขอนิดนึงถ้าคุณจะซื้อไปฝากเขาเนี่ยคุณอย่าให้ผม แพ็คเป็นลักษณะเป็นของขวัญเพื่อส่งไปหาผู้รับอย่างนั้นนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอก มันอาจจะต้องมีการพับบางส่วนอะ คือถ้าให้ผม เหมือนลักษณะห่อของขวัญไปแล้วส่งไปหาผู้รับเนี่ย เวลาเขาเปิดออกมาเขาจะดูงงๆหน่อยนะครับแนะนำอย่างนี้ครับถ้าคุณจะซื้อไปฝากคนอื่นนะคุณจะซื้อควรจะซื้อลงไปที่บ้านของคุณก่อนนะครับเพื่อที่ว่าเวลาคุณรับมาแล้วเนี่ยคุณได้เช็คความเรียบร้อยว่ามีการแตกหักไหม มันสมบูรณ์หรือเปล่ามีใบร่วงไหมอะไรอย่างนี้แล้วก็คุณจะได้ดัดไอ้ที่ผมดัดไปนะคืนมันก็จะมีดัดแค่2จุดครับด้านหน้าด้านหลัง คือคุณดัดให้มันเข้าที่ก่อนโบ๊ะโบ๊ะนี้แล้วคุณค่อยถือไปให้เขาดีกว่านะครับอย่างนี้จะเหมาะสมมากกว่า อย่าให้ผม ห่อของขวัญแล้วส่งไปให้ผู้รับเลย มันจะห่อยากเกินไปครับผมถามว่าทำได้ไหมก็ผมอาจจะทำได้ก็ได้ถ้าสนใจจริงๆก็ลองติดต่อมานะครับ ผมอาจจะคิดพิเศษนิดนึงเพราะว่าโหดูแล้ว ไซส์มันใหญ่อะ ใหญ่มาก นะควร เหมาะสำหรับคุณถืออย่างเงี้ยไปให้เขาดีกว่า นะ ส่งไปให้ทั้งกล่องมันดูแปลกๆไงไม่รู้นะครับผมอันนี้ฝากไว้นะครับแต่ถ้าจะให้ผมส่งจริงผมก็ส่งได้แหละ พูดไปงั้นแหละ ชื่อเหมาะมากนะครับผม ซื้อไปให้ ญาติผู้ใหญ่เนี่ยซื้อไปให้ ในโอกาสขึ้นบ้านใหม่เนี่ยนะครับ แล้วก็หรือในงานเกษียณก็ได้ไม่รู้ใหญ่ไปเลยไปงานเกษียณยกขึ้นเวที อาจจะช่วยๆกันยก2คนกำลังดี นะครับผม เหมาะมากสำหรับคอนโด นะที่ต้องการต้นไม้สวยๆบอนไซสวยๆแต่มีปัญหาคือแสงไม่ถึงหรือ รดน้ำก็ไม่ค่อยจะสะดวกเนี่ย ตอบโจทย์มาก นะครับเป็นงานฝีมือ คุณไม่มีทางบงแน่นอนว่าคุณจะไปซื้อซ้ำใครนะครับ มันอาจจะผลิตใหม่ได้แต่ มันจะไม่มีทางเหมือนเดิม 100% แน่นอน นะ ชื่อ โอเคนะครับผมสินค้าตัวเนี้ย ผมมันจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับผม ก็ ผมค่อยข้อสังเกตนิดนึงในการสั่งซื้อ ด้วยความที่ว่าผมลงในแพลตฟอร์มพวกประเภท Lazada Shopee ด้วย สินค้าประเภทนี้ผมจะขอสงวนไม่เก็บเงินปลายทางนะครับ เพราะว่าบางทีมันมีโอกาสที่ลูกค้าอาจจะไม่รับปลายทางผมไม่ได้โทษลูกค้านะบางทีขนส่งเนี่ยเขาโทรหาปลายทางไม่รับสักสายนึงเนี่ยเขาตีคืนเลยนะครับ เดี๋ยวเสียหายนะครับขออนุญาตนะครับถ้าเป็นการเก็บเงินปลายทางมาผมอาจจะยกเลิกออเดอร์นั้นนะครับผมขอให้เป็นการตัดบัตรเครดิตมาหรือทำผ่อนมาก็ได้ผมจะอนุญาตผมจะทำให้มันผ่อนได้สัก10 เดือนเป็น 0% ก็ได้นะครับเพราะราคามันก็ ไม่ถูกไม่แพง นะ ฝากตรงนี้ไว้นิดนึงนะครับผม สวยงามครับผม ซื้อให้ญาติผู้ใหญ่นะ บอกไว้เลยว่า รักคุณ รักคุณตายอ่ะ แล้วก็ไม่ไปสร้างภาระให้เขาด้วยนะครับ บางทีให้บอนไซแท้ไปเนี่ยมันก็ดีแหละ แต่มันก็เหมือน มันก็แอบไปสร้างภาระให้เขานิดนึงนะครับผมก็แล้วแต่ที่คุณจะสะดวกแล้วกันนะ บางคนก็สะดวกบอนไซจริงก็ไม่ว่ากัน แต่ถ้าชอบอย่างนี้ก็ซื้อที่ผมนะครับ ซื้อกับคนไทย เคลมง่ายคุยง่ายครับผม แพ็คดีไม่ต้องข้ามน้ำข้ามทะเลมาหลายช็อต ของเสียหายมากับผมโดยตรงได้เลยนะครับผม โอเคนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อสินค้าเนี้ยไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับผม มีทั้ง Lazada Shopee แล้วก็เว็บไซต์ส่วนตัวของผมเอง ส่วน LINE ผมจะทิ้งไว้ให้เหมือนกันนะ ถ้ามีอะไรสงสัยอยากจะดูรูปมุมอื่น ยินดีเสมอครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ